ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นริน วันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูดสองกับแปด เจาะแปดศูนย์ แปดหก แปดแปด สองเก้า สองห้า สองเจ็ด ฟันสองแปด ชุดสามตัว หกศูนย์สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นลิน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ